สวัสดีค่ะครูเตวันนี้การบ้านของครูเตค้างอยู่การบ้านเกี่ยวกับว่าหลังจากได้เจอครูเตแล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้นขอเท้าความไปเมื่อสักสองสามปีที่แล้วประมาณเดือนพฤศจิกายนเรียน ในคอร์ส วี ไอ พี เป็นหนึ่งในสามถึงสี่คนที่อยู่ในคอร์สเรียนเนี่ย จะเริ่มประมาณเดือนสิงหาคมพฤศจิกายนเนี่ยก็ได้เรียนรู้เรื่องของมิติสามหกเก้าซึ่งถือว่าเป็นจุดตั้งต้นของการตกผลึกที่ชัดๆจับต้องได้ อย่างเป็นรูปธรรมและใช้งานมาต่อเนื่องคือจับในหลักการของ มิติที่หนึ่งถึง เก้าในมิติที่ห้าถือว่าเป็นมิติหลักซึ่งเป็นมิติที่ว่าด้วยลมหายใจ หรือ ตามที่เข้าใจก็คือเป็นการใช้สติอยู่กับลมหายใจ เมื่อสติอยู่กับลมหายใจที่มีความคมชัดแม่นยำขึ้นก็ไปเข้าสู่มิติที่หก ในมิติที่หกเป็นมิติของการที่เหมือนเสมือนหนึ่งว่าเราเริ่มรู้เริ่มตื่นแล้วก็เริ่มเห็นอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นแล้วมีระดับพลังงานอะไรที่สามารถซึมซับได้ในระหว่างที่อยู่ในมิติที่หกเราสามารถซึมซับไว้เป็นต้นทุนของชีวิตในการที่จะเอาไป เล่นแร่แปรธาตุอื่นๆได้เข้าใจตรงจุดนี้แล้วก็ทำให้เห็นชัดมากขึ้นที่ส่วนตัวเองแล้วเนี่ยเก็บ ข้อมูลตกผลึกมาได้ว่าจากมิติที่หกเข้าสู่มิติที่เจ็ดมิติที่เจ็ดจะเป็นมิติที่นำมาซึ่งการ manifest หรือว่าถ้าหากว่าเรา flow มากๆก็จะทำให้ การเสกสร้างอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงๆรายละเอียดมันมีเยอะมากแต่ว่าณวินาทีนี้มีความรู้สึกว่าในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ที่มันเริ่มตกผลึกอย่างชัดเจนจับต้องแล้วก็ใช้งานมาได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย เป็น เรื่องที่มันซึมอยู่ในเนื้อนะและเวลาจะหยิบจับจะใช้กับในแต่ละสถานการณ์ที่เกิดกับชีวิตของเราเองเนี่ย มันจะเป็นกระบวนการ ที่เกิดขึ้นในหัว ขณะที่สามารถจับอ่านอารมณ์ความรู้สึกได้แล้วสามารถที่จะใช้มิติ ที่เจ็ดในการเล่นแร่แปรธาตุกับไอ้เจ้าตัวอารมณ์ความรู้สึกซึ่งสำหรับตัวเองแล้วเนี่ยตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองก็เป็นนักเรียนที่เรียนรู้ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการฝึกเป็นการฝึกที่เราจะต้องทำให้มันชำนาญมากขึ้นจนเข้าสู่มิติที่แปดเกิดความหมุนรอบเร็ว กระทั่งเกิดภาวะที่มันนิ่งสงบและตกผลึกเป็นผลผลลัพธ์ที่ชัดเจนแน่ความเป็นพลังงานจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์หรืออยู่ในมิติที่เก้ารู้สึกว่าในการเรียนรู้จากกุเต ที่ผ่านมาบวกเข้ากับสิ่งที่ส่วนตัวแล้วสนใจที่จะเรียนรู้อีกหลายๆอย่างโดยเฉพาะได้มีการลงมือศึกษาในเรื่องของคำสอนที่ผ่านท่าน ผู้รู้ตกผลึกเกิดเป็นคำสอนในใจเรียนรู้ด้วยเหมือนกับ ลงมาเก็บรายละเอียดในการเริ่มหัดเขียนกอไก่ใหม่เห็นภาพกอไก่แต่เวลาเห็นภาพแล้วอ่ะมันเขียนไม่ค่อยจะออกนะมาเรียนรู้กับครูเตเหมือนกับว่าเวลาเห็นภาพกอไก่แล้วอ่ะเหมือนกับลากเส้นได้ถูกต้องว่าเออถึงตรงจุดไหนคือจุด ที่จะโค้งจุดที่จะขับในเรื่องของมิติที่เจ็ดว่าด้วยเรื่องของโฟลว์เรื่องของไฮเวย์เห็นภาพชัดขึ้นของการใช้งานมิติที่เจ็ดทำให้เรามองหาเส้นทางใหม่ที่เรียกว่าเป็นไฮเวย์ อะไรได้รอบด้าน อยู่ที่ว่าเราจะโดดลงไปในเรื่องนั้นหรือเพียงแค่รับรู้ แล้วก็ถอนตัวขึ้นมาใน มิติที่เจ็ดบางครั้งอาจจะหลุดตกลงไปในภาวะของการดิ่งไหลเป็นอุปสรรคอันหนึ่งขอบคุณคุณเตนะมีความมั่นใจว่าสามารถที่จะถ่ายทอด ในเรื่องมิติ หนึ่งถึงเก้า ฉบับประยุกต์ที่เรียนรู้จากครูเตแล้วก็มาใช้จริง กับตัวเองจนถึงวันนี้ก็อีกเดือนหนึ่งก็ครบปี คิดว่ามีความคล่องตัวท่านใดสนใจก็ส่งข้อความกันมานะคะ เผื่อเราแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ มิติ สี่สามหกเก้า ซึ่งใช้เป็นเครื่องมือในการอ่านใจแล้วก็พัฒนาตัวเอง